สวัสดีครับ เจอกันใน EP ที่ 2 นะครับ ผมจะทำการเย็บลายตะกรุดนะครับ ซึ่งผมจะตัดเชือกไหมทองมาประมาณ 2 เมตรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้แทงเข็มนะครับ เพื่อที่จะ ลนไฟปิดเงื่อนเชือกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ แทงเข็มนะครับ ลงไปที่ ปมตาข่ายนะครับ ที่ได้ทำการถักไว้แล้วนะครับ แต่ละตาข่ายนะครับ เพื่อที่จะทำเป็น เสานะครับ ในการ ถักหุ้มเบี้ย คือตรงที่ผม แทงเข็มลงไปเพื่อที่จะทำเสานะครับ คือมันจะเป็น จุด ของลายถักนะครับ ที่เป็นข้อเป็นข้ออยู่นะครับ ถ้าสังเกตก็จะเห็นนะครับ คือผมจะแทงลงไปณจุดนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำเป็น เสาของการถัก จะทำการ ค่อยๆเย็บแทงไปเรื่อยๆนะครับ คือจุดนี้นะครับที่ผม แทงเสานะครับ คือมันจะเป็นข้อเป็นข้ออยู่นะครับ ของแต่ละตาข่ายให้ทำการแทงลงไป ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็น เสาในการถัก หุ้มเบี้ยนะครับ คือจะค่อนข้างละเอียดหน่อยนะครับ ให้ ค่อยๆ ถักไปนะครับ ผมจะค่อยๆไล่เย็บให้รอบนะครับ โดยที่จะค่อยๆหุ้มขึ้นไปครับ นี่ก็เย็บมาจะได้1รอบแล้วนะครับ ก็จะได้เสาในการเย็บหุ้มเบี้ยนะครับ ต่อไปจะทำการเย็บไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งครั้งแรกเราจะขึ้นเสาไว้แล้วนะครับ จะค่อยๆเย็บไปตามเสาเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเสียงไก่ขันนะครับ เพราะว่าผมใช้เสียงพากย์เอานะครับ ในการถักเบี้ยนั้นค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ซึ่งถ้าจะอธิบายไปก็อาจจะไม่ถนัดในการถักนะครับ ผมจะค่อยๆถักไปเรื่อยๆนะครับ ถักไปตามเสา นี่ผมก็ถักได้ประมาณสัก 4-5 รอบแล้วนะครับ
อะไรเนี่ย มันร้อน แม่มันร้อนหายไปไหนอ่ะ มันตากอยู่มันเน่า มันเน่าเหรอ
ให้ทุกท่านดูจังหวะในการถักของผมนะครับ จะค่อยๆถักไปเรื่อยๆนะครับ ตามเสาในเมื่อเราถักมาเชือกเรามันสั้นลงนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อเชือกนะครับ โดยที่จะแทงเข็มนะครับ เข้าไปเก็บเงื่อนเชือกตรงที่ตะข่ายที่เราถักนะครับ แล้วใช้กรรไกรนะครับ ตัด ไฟแช็กลนปลายเชือกของไหมทองนะครับ แล้วผมจะทำการ ตัดเชือกไหมทองมาประมาณ2วานะครับ2วาหรือ2เมตรกว่าๆนะครับ แล้วทำการ เย็บ ปลายเข็มนะครับ เข้าไป ที่ช่องของตาข่ายที่เราได้ถักกรอบไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อที่จะ ปิดเงื่อนเชือกของปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไฟแช็กนะครับ ลนปลายเชือกเก็บไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่า ไหมทองอาจจะโดน เปลวไฟได้นะครับ แล้วให้ทำการถักเสาต่อไปเลยนะครับที่เรา จะถักต่อนะครับ โดยที่จะเป็นเสาต่อเนื่องกับ เสาที่เราเก็บเงื่อนเชือกนะครับ แล้วทำการถักไปเรื่อยๆนะครับ ทำการ ถักมาเรื่อยๆนะครับ คือเราจะมีการต่อเชือก ประมาณ ครั้งหนึ่งนะครับหรือ2ครั้งไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อเชือก ที่ตรงตะข่ายนะครับ แล้วเย็บขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมก็ทำการเย็บมา ได้เกือบจะหุ้มแล้วนะครับ พอเราเย็บมา ได้ขนาดที่เราต้องการจะโชว์ หัวเบี้ยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการ แทงเข็มนะครับจากข้างในออกข้างนอกนะครับ คือจะทำการแทง ปกตินะครับซึ่งจะไม่ได้วนเชือก จะแทงเข็มตรงที่ ระหว่างช่องว่างของเสานะครับที่เราถัก เสาสุดท้ายนะครับ แทงทะลุออกไปเฉยๆนะครับ แทงทุกเสานะครับ ผมจะทำการ แทงเข็มนะครับมาได้ประมาณสัก 1-2 เซนนะครับ แล้วก็จะทำการ ดึงเชือกนะครับ เพื่อที่จะรัดเข้ารูป พอถักมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็ทำการดึงลักษณะเช่นกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะทำการ แทงเข็มวนให้รอบเลยนะครับ ซึ่งจะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ เก็บ เงื่อนนะครับ เพื่อที่จะรัดเข้าไป ตรงหัวเบี้ยให้แข็งแรงนะครับ พอเราแทง จากข้างในออกมาข้างนอก แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่อยๆประคองนะครับ แล้วผมจะทำให้รอบเลยนะครับ นี่ก็จะได้รอบแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการแทงเข็มนะครับ เพื่อที่จะไปถักด้านหลังต่อนะครับ ทำการแทงเข็มออกมาด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะถัก ส่วนในการต่อเชือกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ใช้เทคนิคในการเย็บ นี่เราได้ขึ้นเสาไว้แล้วนะครับ ผมจะทำการถักไปตามเสานะครับ ที่ขึ้นไว้แล้ว นี่ถักมาได้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะทำการถักไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้นะครับ พอเราถักมาได้เกือบจะรอบแล้วนะครับ จุดนี้ให้เราหาช่องไฟของเสานะครับ เพื่อที่จะทำเสานะครับ เพราะว่าบางครั้งการถักเบี้ยแก้นั้นอาจจะใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับ ค่อยๆหาเสาที่เราพอจะเย็บเข้าทำเสาได้นะครับ ในจุดของจุดเชื่อมต่อ เดี๋ยวยังไงเราจะไปเจอกันที่ EP ที่ 3 นะครับ การถักหุ้มหลังเบี้ยนะครับ